ค่ะ เพื่อนๆ วันนี้จะมาลงท่าดิบจังหวะชาชาชานะคะ สามารถประยุกต์ กับเพลงจังหวะชาชาชาทั่วไปค่ะ ก็จะมีอยู่ สี่แปดแต่ว่ามีแค่หน้าหลังนะคะสองทิศค่ะ เริ่มจาก แปดหนึ่งเลยนะคะ หนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดแปดสองนะคะ หนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปด แปดสามค่ะหนึ่งสองสามและสี่ห้า หกเจ็ดและแปด แปดสี่นะคะหนึ่งสอง แล้วขาสามและสี่กับห้าหก เจ็ดและแปด หนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปด หนึ่งสองสามและสี่ห้า หกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดนี่ก็ครบแล้วนะคะสองทิศนี่ก็เริ่มใหม่ค่ะหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปด หนึ่งสองสามและสี่ห้า หกเจ็ดและแปด หนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดนี่ก็คือจบแล้วนะคะดูซ้ำๆค่ะ บ๊ายบาย